สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสน 21 นะครับ ที่บางแสน Heritage นะครับ เดี๋ยวกำลังไปรับเบอร์ bib กันนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศตรงป้ายสวยเลยครับ กับ Adidas นะครับ ปีนี้ Adidas เป็นสปอนเซอร์ main sponsor นะ ทั้งเสื้อแล้วก็บูธกิจกรรมต่างๆ ในงานในฮอลล์นะครับ ก็จะเป็น Adidas หมดเลยนะครับ หลังเส้นชัยต่างๆนะครับป่ะเดี๋ยวปีนี้ไปดูความยิ่งใหญ่ของ Platinum Label ใบเดียวครับของระยะ Half Marathon ในโลกนะครับ ว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ตื่นเต้นนะ ปีนี้ก็ขอให้อากาศดีนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ป่ะไปรับเบอร์ bib แล้วก็ดูบรรยากาศในฮอลล์นะครับป่ะมีป้าย Adidas นะครับ Welcome Runner นะครับบางแสน 21 นะครับ มี Runner Card บวก ID Card นะครับ สามารถที่จะสแกนได้นะ สแกนนะครับปึ๊บ อ๋อ ใส่ชื่อใส่ ID นะครับเนี่ยใช้การ์ดอันนี้เนาะกับบัตรประชาชนของเรานะครับ ก็ทำการสแกนหน้าเนาะ แล้วก็ตรวจเช็คบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปก็ได้นะ บางครั้งบางก็ใช้รูปนะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดินขึ้นไปรับเบอร์ bib เนาะกับเสื้อที่ชั้น 2 นะครับติด tag ที่มือกันนะครับสำหรับเข้างานนะตรวจสอบการเข้างานนะครับ ไปสวัสดีครับ row 8ครับ แล้วก็ตาม row เราเนาะเราก็สามารถไปที่ row ตามป้ายได้นะครับ เราได้ bib ของเราเนาะ 4495A1 นะครับ สวยงามมากนะครับเบอร์ bib ปีนี้ ไปรับเสื้อกัน เสื้อมี 2 แบบนะแบบเสื้อกล้ามเนาะกับเสื้อมีแขนนะครับ เป็นของ Adidas เนาะแล้วก็มีโลโก้บางแสน 21 นะครับ นี่ Platinum Label ได้รับเสื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมี voucher จาก Super Sport เนาะแล้วก็สามารถที่จะฝั่งหนึ่งจะเป็นเสื้อกล้ามเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเสื้อมีแขนนะ จะมีรูปบอกอย่างชัดเจนแล้วก็มีไซส์นะครับ ปีนี้จุดเช็คชิปของเราเยอะมากนะครับ มีทั้งหมด 6 เครื่องนะครับ
ได้นะครับ
มาเช็คชื่อของเรานะขอบคุณครับ
ข้อมูลถูกต้องไหมครับ
ปีนี้มีจุดเช็คชื่อถึง 6 จุดนะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็มาหาคุณแหม่มได้นะครับ มาตรวจสอบกับคุณแหม่มได้ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับตรวจสอบเสื้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
เรียบร้อยครับเสื้อสวยปีนี้สวย ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ครับถ้ามีปัญหาเรื่องไซส์เสื้อเนาะคือเสื้อเล็กไปใส่ไม่ได้ยังไงก็แจ้งได้นะครับ เพราะว่าปีนี้เสื้อไซส์เสื้อจะต่างกับปีที่แล้วนิดนิดหนึ่งนะก็ลองตรวจสอบไซส์เสื้อกันดูได้นะครับสำหรับปีนี้ ก็ขอบคุณบางแสนนะที่ใส่ใจนะ มีจุดบริการไว้ให้เรื่องเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็เช็คชิปปีนี้ก็ตั้ง 6 เครื่องนะครับ รวดเร็วมากแน่นอน รับไปแป๊บเดียวถ่ายได้หรือสแกนในนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะรับผลวิ่งแล้วก็ภาพทันใจนะครับ ลงทะเบียนนะครับ ก็ก่อนออกนะลงทะเบียนทิ้งไว้นะครับสำหรับไลน์เนาะด้านนี้ก็จะเป็นไม้ช็อปนะครับ ก็มี product ของไม้ช็อปนะครับตัวติดปิ๊บนะพวกผ้าต่างๆ กางเกงนะครับ เสื้อ กระป๋องน้ำเสื้อเหมือนเดิมนะของไม้ช็อปเนาะล่มนะครับ ก็คือง่ายๆหา product อะไรไม่ว่าจะเป็นเสื้อจะเป็นกางเกงผ้าบัฟนะครับ แล้วก็แจ็คเก็ตต่างๆนะครับอ๋อแล้วยังมีกล้วยบาร์นะครับของกล้วยของทางไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี product ต่างๆนะเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
มาอยู่ชลบุรีแล้ว
เยอะเลย แล้วก็มีเสื้อผ้าลดราคาด้วยตัวละ100 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้100 บาทนะสวยเชียว มีกางเกง นี่เป็นผ้าบัฟ มีกระเป๋า แล้วก็จ่ายตังค์นะครับ แล้วก็ออกไป ดูบูธของบางแสนปีนี้กันดีกว่านะครับว่าบูธบางแสนปีนี้มีอะไรช็อปบ้างนะ ตรงนี้ก็จะมีbackdrop ถ่ายรูปนะสองอันนู้นอันนู้นเป็นรูปเหรียญของบางแสน 21 นะครับ เหรียญ finisher ใหญ่มาก นี่ UV Ultra นะครับ สวัสดีครับ มีเปิดบูธเล็กๆอยู่นะครับ ก็อุดหนุนได้นะครับ อันนี้เป็น
อยู่กับทางเรดบูครับผม
กระทางเรดบูเป็น product เกี่ยวกับ
เป็นกันแดดครับกันแดดผิวหน้าครับผมที่ทำออกมาเอง
กันแดดใช่ไหมครับ
เพราะว่าตัวเองวิ่งระยะ ultra พอวิ่ง ultra เนี่ยเมื่อก่อนใช้ของแฟนเนี่ยมัน
ครับ
จะขาวจะลอยจะแสบตาอะไรเงี้ยก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาครับ
อ่า
ให้ดูเนื้อนะคะ
ครับ
จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย
อ่า
ซึ่งพอทาไปแล้วนะคะ มันจะหาย
มันจะกลืนเลย
หายไปเลย
เลย
อ๋อ หายไปเลยจริงๆครับ
แล้วมันไม่เหนียวลองแตะดูครับ มันจะแบบ
ได้ครับ
มันจะ
ลื่นๆนะลื่นๆนะครับ
เนื้อเป็นแป้งเลยครับ
ครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ นี่ยังมีสาวสวยจากบูธโปรฟิตนะครับ
ฝากโปรฟิตด้วยค่ะ
โอเคครับ สเปรย์โปรฟิตนะฮะ ขอบคุณนะครับ แล้วก็มีรันติจูดเนาะ แล้วก็ยังมีซุนโตะนะครับ แล้วก็มีฟีน่านะมีสปอนมีสเปซฟีน่านะครับ แล้วก็ยังมีแว่นของน็อกน็อกนะฮะ แล้วก็มีคอวีพาวนะซุ้มวีพาว อันนี้ก็เป็นครีม เป็นอะมิโนนะ สายนาฬิกาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ขาดเหลือยังไงก็ซื้อได้นะ เอานี้มีแว่นด้วยนะฮะ เมอร์ ตรงนี้ก็ยังมีเจลนะ เจลพลังงานของยี่ห้อนี้จะอยู่ในงานของระยะการแข่งขันนะครับ ไอวอรินสติ๊กนะครับ ก็ อยู่ใน race เนาะแจกนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ก็เป็นเนื้อเจลแบบเป็น jelly stick ในงานมีมัทฉะอ่างศิลาด้วยนะมาเปิดบูธอยู่นะครับ ก็เป็นครกหินนะ ไว้บด ด้วยน่ารักเชียวนะคุณรัฐก็อยู่นี่นะฮะ มีซุ้มโปรตีนจากบีนแบ็กนะครับ แวะชิมได้ ก็มีบูธวิริยะประกันภัยนะครับ แล้วก็มีบูธของ X Real นะครับ X Real สวัสดีครับ ลองไหลลา มีรสใหม่โคลาอร่อย โคลาอร่อยครับ โคลาอร่อย แล้วก็จะมี Active Peak เนาะ แล้วก็มี d e v e r นะครับ แล้วก็มี Royal D นะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็กันแดดเหมือนกันแหละฮะแบบกินใช่ไหมครับ เอาแบบทานโอเคอุดหนุนได้นะครับ
ได้
Match Ultra
ด้วยนะคะและแน่นอน
นี่ครับเรามีคุณต้นอยู่นี่นะครับ
กับ
แล้วก็มีอันนี้อะไรเอ่ย ก็มีบูธจากกีฟูนะครับ แล้วก็ Y Training นะฮะ
เขามีเซ็ตของขวัญปีใหม่
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธของ Adidas เนาะเดี๋ยวไปดูบูธ Adidas ก่อนรอบหนึ่งแล้วกันบูธ Adidas นะครับบูธ Adidas นะครับก็มี Adidas มาขายหลายรุ่นเลยครับนี่ทาคุมินะทาคุมิ11นะครับ Adidas เยอะมากแล้วก็อันนี้ Boston 13เนาะ แล้วก็ยังมีแบบลดราคานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ลดราคาอยู่ด้วย มีหมดเลยครับ Evo SL มี Boston มีโปรสีนะมีสีบางแสนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีพวกเสื้อผ้ามีแจ็คเก็ตนะฮะลดราคาอยู่ 30% นะสวยมากเลย ตรงนี้ก็จะมีพวกเป็นทีเชิ้ตนะฮะ เป็นลดราคาด้วยแล้วก็มีพวกแจ็คพวกเสื้อวิ่งด้วยฮะ ถุงเท้ากางเกงนะฮะ หมวก เสื้อนี้น่ารักดีอ่ะจะกล้ามก็ไม่กล้ามเนาะจะมีแขนหน่อยนะสวยดีครับ
อยากจะรับฟังสำหรับข้อมูลดีๆว่าทำไมถึงต้องเป็นข้าวโอ๊ตหุงเต็มเมล็ด
บูธ Adidas นะจากอลินะครับแล้วก็สามารถที่จะมาพิมพ์ชื่อด้วยพิมพ์ชื่อได้นะกับเสื้อนะครับบูธยำยำนะมีกี่รสชาติครับมี2 รสชาติ
วันนี้มี3รสชาติค่ะมีต้มยำกุ้งอันนี้หมูสับแล้วก็เป็นตัว new product ใหม่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือโอเคครับใครหิวก็แวะยำยำได้นะครับขอบคุณนะครับ
กดไลค์แฟนเพจมีลุ้น Pop Mart นะ
มีลุ้นของรางวัลนะมาร่วมกิจกรรมจับรางวัล Pop Mart ได้นะครับของบูธยำยำนะ พวก product ธัญพืชต่างๆนะฮะ
ใช่ครับพี่ว่าเป็นข้าวโอ๊ตพี่ธรรมชาติ 100%ใช่ครับผม
อ๋อขอบคุณ เป็นข้าวโอ๊ตโอเคครับขอบคุณนะครับมาลองทานได้ในเลสแต่ว่าก็มีให้ทานอยู่หลังเส้นชัย
ครับ อ๋อใช่ครับ
เอาขอบคุณครับแล้วก็ยังมีไอศครีมนะครับ เพิ่งเห็นว่าทาคุมิเซนเนี่ยสีนี้ก็เป็นสีใหม่นะลด 40% นะครับเนี่ย ทาคุมิเซนลด 40% บอสตันลด 20% เนี่ย ก็ใช่มันเพิ่งออกเลยเนี่ยกำลังดูอันนี้เซนเนี่ยเซนมันมีความแข็งแข็งกว่าหน่อยนึงนะแล้วก็มีร่องนะอันนี้4นะฮะแต่ทนนะ Adidas อะ Adidas Pro 4ผมใส่ไป800พี่ไม่มีอาการอะไรเลยอะเดี๋ยวลองรีวิวให้ดูนะ800โลไม่มีอาการเลยฮะ Adidas Pro 4อันนี้เจลที่เราจะได้โลกิโลเมตรที่14รสชาติดีเลยถ้าใครเสาะท้องยากๆก็ลองดูครับลองดู เจลใหม่นะมีอะมิโนถึง14ชนิดนะครับก็ยังมีบูธของ Counterpain นะครับมี3สูตรนะCounterpain ก็น่าจะมีบูธที่ไปนวดอยู่นะครับก็ลองดูนะ ป่ะ vlog นี้สำหรับการรับ bib นะเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูถ้วยรางวัลกับลิงก่อนลิงแล้วเดี๋ยวปิด vlog กันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวัน check out run นะครับกับทาง Adidas นะครับนี่นะครับซื้อเสื้อก็อย่าลืมมาสกรีนได้นะครับจาก Adidas นะครับ ตรงนี้ก็มีถ้วยเนาะถ้วยรางวัล ของ Overall นะครับแชมเปี้ยนนะฮะ Overall แล้วก็ลิงนะอุ้ยลิงมีเข็มกลัดด้วยน่ารักใช่ ท็อปร้อย มีเสื้อแข่ง อันนี้เหรียญ finisher หน้าและหลังนะครับ มีบูธของพญาไทนะครับ โรงพยาบาลพญาไทก็ดูแลความปลอดภัยให้พวกเรานะครับ ก็ไปครับ vlog นี้นะครับกับ บางแสน 21 นะครับกับ Adidas นะครับ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวัน Check Out Run นะครับสำหรับวันเสาร์เนาะเสาร์เช้า เดี๋ยวไปวิ่งกับ Elite นะ มีคุณโจฟุกุดะมา แล้วก็ เป็นบางแสนเป็นระดับแพลตินัมเนาะ Elite ดีๆ มีเยอะมากนะครับ ก็มีให้ลงทะเบียนนะครับร่วมวิ่งกัน 300 ท่านนะฮะไปเจอกันใหม่ใน vlog ถัดไป vlog นี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย